ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันศุกร์ ศุกร์ที่ 24 มกราคม 68 นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มาอยู่สองคู่เนาะ สองคู่สองนอยนะครับ คือนอยเฉพาะกิจนี่มาบน 81 นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนาะ ก็นอยพิเศษนะครับ มาล่าง 39 นะครับ ส่วนตัวเลขที่มีในตารางเนาะ ตัวเลขที่มีในตารางก็นอยพิเศษนะครับ มาบน 82 นะครับ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะ ก็อาจจะได้คู่นี้ไปด้วยนะครับ ส่วน VIP เนาะ VIP เนาะ อีกคลิปหนึ่งของลุงนะ ที่ลุงทำเนี่ย ก็ถือว่าเข้าล่างตรงๆ เลยนะครับ หลายท่านก็คงโชคดีกัน ก็ขอแสดงความยินดีเนาะ กับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 24 มกราคม 68 นะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 24 มกราคม 68 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะ แถวที่ 1 นะครับ ได้ 7 เนาะ แถวที่ 2 ได้ 4 แถวที่ 3 ได้ 7 นะครับ แล้วก็แถวที่ 4 ได้ 3 นะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 นะครับ เพื่อจะลงในตารางซ้ายขวานะครับ 7 เนาะ 7 แล้วก็ 8 นะครับ ฝั่งนี้เป็น 6 4 4 แล้วก็ 5 นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น 3 7 8เนาะเหมือนกับแถวที่1เลยนะครับฝั่งนี้เป็น6 3แล้วก็4เนาะแล้วก็2นะครับก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่24มกราเนาะลุงตั่นให้เด่น 7เนาะ เด่น7รอง8นะครับ พี่น้อง FC ชอบ7รูด7ชอบ8รูด8นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็น ชุด2ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ27 37 58 63 64 74 75 82 83แล้วก็84เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง10ชุด10คู่นะครับต่อไปก็จะมา พิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบ สถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่ง ของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับก็คือประมาณ5คู่เนาะ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่3ที่4นะครับเป็นคู่ ซ้ายเยื้องไปตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือ27นะแล้วก็ แถวที่1ที่2นะครับ แถวที่1ที่2นี่เป็นคู่ ซ้ายเยื้องไปตรงกลางเหมือนกันนะครับลักษณะนี้นะครับก็คือ37เนาะ ต่อมาเป็นแถวที่2ที่3นะครับเป็นคู่ตรงกลางเนาะ ตัวนี้เนาะก็คือ74นะครับ แล้วก็แถวที่ แถวที่ 1 ที่ 2 นะครับ เป็นคู่ตรงกลางเยื้องมาขวานะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็คือ 75 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่เป็นแถวที่ 3 ที่ 4 นะครับ เป็นคู่ขวานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ 84 เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง 5 คู่นะครับ จาก 10 คู่นะครับ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่า 1 ครั้งเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มา 1 ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้น 3 ตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบชุด 2 ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น 3 ตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่ 24 มกราคม 68 เนาะ ลุงตั่นให้ 3 เนาะ ให้ 3 กับ 6 นะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์นะครับ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ผลลัพธ์ที่วางในตารางนะครับ ตัวที่เหมือนกันเนี่ยจะเป็นแถวที่ 1 กับที่ 3 นะครับ แถวที่ 2 เนี่ยตัวแทรกเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะห่างกันนะครับ ตัวนี้วันนี้ก็เลยไม่มีคู่ไหนนะครับ ที่จะสามารถที่จะจับคู่เบิ้ลนะครับ วางให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้เนาะ เหมือนกับงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ หลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ในการวางตัวเลขก็ออกมาแบบที่พี่น้องได้รับชมไปเนาะ ก็เป็นไปตามการเทียบสถิตินะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ